แต่ว่าอัปเดต อัปเดตผลงานหน่อย
อัปเดตผลงานใช่ไหมครับ ก็มีผลงานที่เพิ่งจบไปนะครับชอกเชคู่กันครับ แล้วก็ Midnight Museum อี พี สี่ นะครับ
กระแสตอบรับจากแฟนๆเป็นยังไงบ้างคะ
ก็กระแสตอบรับดีมากๆเลยนะครับ คือแบบ ต้นก็เป็นเรื่องแรกของผม ผมก็แบบ ตื่นเต้นกับแบบ กระแสที่มาเห็นใน Twitter อะไรอย่างนี้ คนฟอล Instagram ผมก็ก็ตกใจครับ แต่ก็ขอบคุณมากนะครับ
อย่างตอนนี้ไปไหนมาไหนแฟนๆก็ตามมา support ค่อนข้างอบอุ่นเหมือนกันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องขอบคุณก่อนเลยครับ ขอบคุณขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากจริงๆครับ แล้วก็ ดีใจดีใจจริงๆที่แบบวันหนึ่งได้แบบมีอย่างนี้ ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะมีวันนี้ครับ
เห็นบอกว่ายอด follow ตอนนี้พุ่งเป็นหลักแสนแล้ว
อ่าครับ
เป็นยังไงกันบ้าง
อ๋อ ก็โอ้โห ตกใจตกใจแล้วก็ตกใจดีใจแบบขอบคุณขอบคุณมากๆที่แบบมีคนติดตามเรามากขึ้นเนาะถ้าสมัยก่อนแบบประมาณปีสองปีที่แล้วผมขอแค่สองพันผมก็ผมก็ดีใจแล้วครับตอนนี้เป็นแสนก็ก็เกินความคาดหมายครับ
จะมีเซอร์ไพรส์หรือว่าของขวัญพิเศษอะไรตอบแทนแฟนๆไหมคะ
อ่าอ่าถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์ดีครับ ต้องรอดูครับต้องรอดูต้องรอดู
มันมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะชีวิตของเราหลังจากที่แบบว่าพอมีซีรีส์มีแฟนๆรู้จักเยอะมากขึ้น support เราเยอะขึ้น
อ่าก็อย่างเวลาไปไหนเนาะก็เนี่ยอย่างมาเดินพารากอนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนแบบเดินมาทักมาขอถ่ายรูปอะครับก็ ผมก็ยินดีนะครับถ้ามาทักก็ทักได้ครับทักได้ทักได้
มันทำให้เราวางตัวลำบากมากขึ้นไหมคะจากคนปกติธรรมดาที่เราอาจจะไปไหนมาไหนอาจจะไม่มีคนจับตามองแต่ว่าตอนนี้คนเริ่มที่จะจับจ้องมาที่เรามากขึ้น
มันก็ต้องปรับตัวครับจากที่จากที่เมื่อก่อนเนาะพอมันเป็นตอนนี้ก็ต้องปรับตัวเพราะว่าด้วยการ การทำอะไรมันก็ต้องอ่ะ คิดแล้วว่าแบบเออโอเคคนอื่นก็รู้จักเราเยอะขึ้นนะอะไรอย่างงี้ต้องแบบวางตัวให้ดีขึ้นครับ
อืมอย่างหลายๆคนอาจจะเจอกระแสดราม่าหรืออาจจะแบบโดนพฤติกรรมในอดีตอย่างเงี้ยเราแอบหวั่นใจหรือแอบกลัวบ้างไหมคะ
อ๋อ ก็ ไม่กลัวครับผมเด็กน่ารักครับ เป็นเด็กดีครับ
เห็นว่าล่าสุดมีรายชื่อเข้ารับชิงรางวัลด้วยใช่ไหมคะ
จริงป่ะ
ใช่ Rising Star ปะใช่
อ๋อผมผมเพิ่งรู้นะ
ซีรีส์ ซีรีส์ของ
อ๋ออ๋อขอบคุณนะครับ
ยังไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้เพิ่งรู้เลย
เห็นบอกว่าจะรับรางวัลในเดือนนี้เดือนหน้า เออสองเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ กระแสตอบรับที่แฟนๆโหวตให้เราอย่างท่วมท้นขนาดนี้จนได้รับรางวัล
โอ้
เหมือนเป็นแฟนๆดาราหน้าใหม่
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ ดีใจดีใจจริงๆดีใจมากครับ ไม่เคยมีประสบการณ์อะไรอย่างนี้เลยก็แบบเออก็ดีใจ
อ่ะสอบเทียบเป็นยังไงบ้างตอนนี้ไปถึงไหน
อะไรนะครับ
ได้ข่าวว่าจะไปสอบเทียบ
อ๋อก็ ก็ไม่ไม่ได้แบบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันอ่ะเรายังไม่ได้หมดก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สอบไปสองวิชาเนาะมันต้องผ่านสี่วิชาครับ ก็จะทำไปควบคู่กับเรียนที่โรงเรียนนี่แหละเผื่อเป็นแบบทางสำรองเอาไว้อย่างนี้อะไร
คณะ
ก็อยากเข้าก็มีคอมอาร์ตจุฬาครับหรือไม่ก็ นวัตกรรมมสวแต่ถ้าคณะที่อยากเป็นจริงๆตั้งแต่แบบนานแล้วอยากเป็นหมอครับแต่ว่าไปมาน่าจะน่าจะน่าจะได้แค่อยากอะครับ
ทำไมอ่ะมันมันมันหนักเกินไปสำหรับเราเหรอคะ
หนักเกินไปเยอะเลยครับ
แต่อย่างช่วงนี้เราอาจจะต้องแบ่งเวลาในเรื่องการทำงานด้วยเรียนด้วยมันมันหนักขนาดไหน
อืม เอิ่มถ้าช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยากขนาดนั้นเพราะว่าก็ งานส่วนมากทาง ผู้จัดการก็จะจัดให้เป็นเสาร์อาทิตย์เนาะหรือไม่ก็เป็นตอนเย็นหลังเลิกเรียนก็จะไม่ได้กระทบมากอาจจะมีลาเรียนบ้างในบางครั้งครับ
แต่ก็เรียกว่าจัดสรรปันส่วนได้ไม่ได้กระทบกับ
ได้ได้ได้ครับจัดสรรปันส่วนได้ครับ
ทำไมชอบ live IG ตอน
อะไรนะครับ
ทำไมชอบ live IG ตอนดึก
ทำไมชอบ live IG ตอนดึกๆผมเหงาครับเหงาตามที่บอกในไลฟ์ครับผมผมไม่รู้จะคุยกับใครแล้วครับมันดึกแล้วครับเพื่อนนอนหมดแล้วผมก็อยากจะมีคนคุยด้วยอยากพูดครับ เอ่มผมใช้ชีวิตไทม์โซนอังกฤษครับ
โอเค อ่ะสุดท้ายแล้วฝากแฟนๆเนี่ยค่ะว่าจะมีผลงานอะไรให้อัปอัปเดตหรือว่าติดตามหรือว่าติดตามเราได้ที่ทางไหนยังไงบ้าง
โอเคครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ Instagram นะครับ Instagram ผมแล้วก็ อาจจะตอนนี้ยังไม่มีผลงานใหม่ๆก็ไปดูอันเก่าที่จบไปแล้วได้นะครับชอกะเชคู่กันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ